อาชีพชาวนาแสนสุขในแบบของผม อย่าลืมแชร์เรื่องราว
เขาไม่ยิ้มเลย
ลุงแค่ยิ้มอ่ะ ลุงทำได้ปะผมร้อนอ่ะ
กูบอกมึงแล้ว ว่าอย่าเอาชาวนาจริง ๆ มาเล่น มึงดื้อไง
เพราะชีวิตจริง ไม่ได้สวยงามเหมือนในหนังโฆษณาหรอกครับ เพราะความจริง มันเต็มไปด้วยความเจ็บปวด จนยิ้มไม่ออก ผืนนาสีเขียวในโฆษณาที่ดูอุดมสมบูรณ์
พี่ว่าสีเขียวมันยังไม่สดว่ะ
คือการตกแต่งสี ให้กลบคราบน้ำตาของพี่น้องเกษตรกร ที่ต้องกู้มาลงทุนทำนา
สวัสดีค่ะ จำนองที่ดินเหรอคะ?